Cast on stitch เป็นเทคนิคที่คนปักงานดอกไม้จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เป็นอย่างยิ่งจริงๆค่ะ เพราะเทคนิคนี้สามารถที่จะต่อยอดดัดแปลงไปเป็นกลีบของดอกไม้ได้หลากหลายมาก โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการปักงานดอกกุหลาบนะคะ เทคนิคนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเทคนิคท็อปๆที่ใช้กันบ่อยมากๆเลย อย่างตัวมุกเองเนี่ยที่ชอบปักดอกกุหลาบ ก็ใช้เทคนิคนี้บ่อยมากจริงๆค่ะ จะบอกว่ายากก็ยาก จะบอกว่าง่ายก็ง่ายนะคะสำหรับเทคนิคนี้ จริงๆก็มีรูปแบบวิธีการปักที่ค่อนข้างตายตัว เหมือนกับเทคนิคการปักแบบอื่นๆนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ของแต่ละคนเนี่ย มันกลับมีผลที่แตกต่างกันออกไปแบบสิ้นเชิงเลย มุกมองว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่จำเป็นจะต้องอาศัยประสบการณ์ การฝึกฝน แล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆของแต่ละคนเพื่อที่จะมาพิชิตมันเป็นอย่างมากเลย เมื่อเทียบกับบางเทคนิคที่ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าคนที่ชำนาญแล้วปักออกมาก็อาจจะได้ผลที่ใกล้เคียงกัน ส่วนตัวมุกแล้วมองว่าเทคนิคนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคปราบเซียนเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งยังให้ลวดลายเส้นสายลายมือที่แตกต่างกันออกไปด้วย กว่าจะทำได้ก็ยากมาก แต่พอนึกถึงผลลัพธ์แล้วก็คุ้มมากจริงๆนะคะ